เหมือนดินกับฟ้า ที่ลูกช้างนั่งอาคีมารักเจ้า น้องเป็นฟ้า
เค ทำให้หน่อย
อ่านก็ไม่ใหญ่เอ้ย
เจ้าดวงกัน
มันเห็นบ่เป็นนะสัว
หลอกให้ไอ้ดินคิดว่า มีใจเธอ ไม่มองดู เงา
เต้ยลูกเต้ยเต้ย
มาที่เจ้า ฟ้ามากรองดาว ดินฟ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ ไปไกล ดิน ความจริงเราดินมาตามนี้กันอยู่แล้วแนวฟ้ามันสูงมันที่มุ่งดึงเพิ่นมาหามันปัญญาบ่เอามาได้อันตัวอันคือดินบนเขาน้ำเป็นนางฟ้าคุณค่าต่างกัน นาวันหมอเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกันโยสตินายาที่การางวันน้ำคนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย และเธอก็หาเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่ เธอที่มองเจ้าเดินไกล ห่างไม่ อาจเหนี่ยวรั้งได้ เลย กองดินเธอ เธอก็ เลยคงที่นา
จวด
เอาฟอดงามๆเด้อ โอ้ยทางหลังคือเป็นตาอย่างไอ้พูดปวด
ม่วน ม่วนแล้ว
กับป่าคือลูกกับป่ามันเดินให้คนยังเอาลงทางเจ้า เอาจบแล้วสิ ไม่ อาจเหนี่ยวรั้งได้
แล้วเอาวางเลย
มันนั่นสิ คนเคยยังไกลทำไมคนเคยยังไกลไอ้ไกลแต่ไอ้บ่ว่ามันเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันถึงวันเจ้าเลยไกลที่คงจะดีที่ไม่เคยว่า แล้วแล้วมา กับบุญ แล้ว
เอาฟอดงามๆไอ้ฟอดคือตอนเป็นพระเอกของเราเลย สวัสดีครับ
ใต้โซ่ให้แม่นะลูกใต้โซ่ให้แม่นะ
ยังจำได้ไหม หัวใจเป็นอัก เจ็บปวดเลยดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวสาร เจ้าแต่งงานแล้วน้องเจ้าจะลืมรักเรา
มันน้ำตา
เจ้า
แต่ฉัน
เป็นเศร้า ฝากความเรา
แต่ไม่ทำแบบ
เรา จะได้ออกเองหน่อย ตั้งเสียง รักน้อยสุขีมา
ครับผม
ขอให้ดูเรา อย่ามีบุญมาลาย ถ้าของนาง คุณชายสั่งวงพลา น้องจะไม่จากไอ้ น้องจะไม่จากไอ้สายเล็บจองก็ถึงกัน ความสัมพันธ์เคย ผู้เย็นเอา ไปนอน ก่อน ฟ้าดีแม่
ฮะ
แล้วรถไหนเนี่ย แต่ตอนที่เรียนอะตู้ผมปวดหมดเลย
แม่บ้านเพื่อนสวยปะนี่
ขับดูบางลูกไอ้ตัวเขา ก็เป็นของขวัญ ในวันที่เธอส่ง อุปสรรคพบความรักที่แสนเงินห่วงถึงใดที่ทั้งที่ห้องจะหมดมองน้องตรง
เรายามที่ไป งานไม่ได้ เพราะพี่ อายยอมไปแล้ว นางก็คง เมื่อ ออกมา
ให้กันแล้ว แต่อะไร จะตกใส่ห่วงห่วงที่ยนตันเอาเขาเป็นก็ส่งการโตเอาบังงา
สร้างเรื่องแล้ว เป็นบท นาที ตามใจ ใครฟัง ใจนานน้องต้องพอ คนดีข้าเป็นของ รักของเรา แฟนสาว ชายคน เอาเขาตั้ง วันของสุข
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน
รูปแบบผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นก็รับ มาฟังผลงานตัวรับเก่าๆครับผมร้องไงครับ
โอ้ยแม่มักหลายแม่มักหลาย ถึงใจคักถึงใจแม่คัก
ตึงจากทางฟ้า กำฟ้า ทางอีสาน หอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสินั่งนอนน้ำตา ยังเมื่อได้ฝ่า ห้องหัวอยู่เทิง
แอมคนทำย้อยแอบห้อยยามมือแลง น้องคำแพงคือสิกลุ่มใจสับสน
โอ้ยแม่มักแม่มัก
ถ้าคนแลงลาถ้าอายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองบนในหัวใจ
อายคิดฮอด
คือน้
น้ำคือฮอด บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้า เก็บเงินสู่ขอสร้างบ้าน มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
นั่งตั้งแต่ฟ้าที่ป่าเงา เรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่รองหา
อยากแต่เจ้า มันเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนา นมากับฝ่าอย่าลืมอ้ายเด้
อย่าลืมไอแดงเด้
อ
เอาลูกเดาเดาลูกเดาเดาลูกเดาเดาลูกเดา
อ
อยู่คนละฝากเขาเขียวกันอย่าลืมไอ้แดงเด้อ
ไอแดงคนเดิมหมดขอบคุณครับขอบคุณหลายด้วย
นั่งเบิ่งแต่ฟ้า
ไม่ได้เดาเลย
เรียงราว น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่ดอกนา อยากแต่เจ้า นั่นเป็นไปเป็นลาวตา อายเอิ้นสาวนามากับฝ่าอย่าลืมอ้ายเด้อ
เพลงเร็วนะ เพลงเร็วเหรอ แม่หน่อย โอเค
มาแม่พญาขออนุญาตเปิดตัวแม่พญากันแล้วกันเด้อขอบคุณ
ขออนุญาตเปิดตัวแม่พญา
แม่พญาบานศรีวิไลเฮา
มาลองน้ำเฮา